จริง
ทำได้เป็นทำได้เลย
วีนั่งเฉยๆนั่งเฉย
ทำได้เด็ดอีกอันนั้นดิ
โมมาโม
เนี่ยมันถึงอ่ะ มันถึงอ่ะ
แข็งก็อย่าไปกินมันโมไปเอาไอ้นี่ให้แม่ดิช้อนลูก ช้อน ช้อนมาส่งแม่คนนี่ก่อน ช้อนยาวก็ได้ลูก
แม่มาม่าหมดหรือยังอ่ะ มาม่ามาม่า
แสดงความกังวลเรื่องข่าวการออกหมายจับอดีตหม่องชิโต ว่า ทำไมถึงออกหมายจับไม่ได้ โดนแบนหลายประเทศทำไมไทยไม่รู้เหรอ เนี่ย คุณโรบอกว่านี่เป็นการวัดฝีมือของเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องอย่างน้อยที่สุด
อร่อยนะ ดีแล้ว มันกินไหมมาม่า มันมีด้วย อร่อยนะมนอร่อย มันอร่อยอ่ะ อร่อยมากเลย อร่อยแล้วแค่นี้ก่อน เยอะเยอะเลย อืมกินเลย
ถ้าเขาเป็นอะไรเนี่ยคนอื่นก็ไม่รอดด้วยนะดังนั้นเนี่ยถ้าเรา
น้ำกิน
ไม่มีการดำเนินการอย่างจริงจังกับหงชิตูเนี่ยแปลว่าอะไรหรือเจอตอหรือถังสีเทา
อันนี้จะ
ของประเทศไทยนะครับ
มันกินมาอันนี้นะ
มีอิทธิพลใหญ่กว่ากฎหมาย
มัน
มันเป็นไปได้ยังไงอังกฤษฝรั่งเศสอี
มันกินมาอันนี้นะ
ยู โมนาโกนะครับสวิตเซอร์แลนด์ประเทศเหล่านี้นะครับเขามีการคว่ำบาตรต่อของชิตู
นี่นะอร่อยไหมอันน่ะน่ะ มาม่า
หลายๆประเทศก็คว่ำบาตรนะครับไปยังแต่ประเทศไทยไม่รู้เรื่องประเทศไทยบอกว่าหลักฐานไม่เพียงพอสำหรับผมเป็นเรื่องที่ตลกมาก
มันต้องกินแล้วมัน มัน มาม่าอยู่นู่น
ตลกมากคุณโรมว่าอย่างนั้นเดี๋ยวเราตามกันดู เจ็ดนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีเราก็ทิ้งท้ายสั้นๆเจรตำรวจแห่งชาติเมื่อวานนี้กรณีสองร้อยหกสิบคนยี่สิบชาติ
เออ
ที่กาลองกองกับปากกะเหรี่ยงส่งข้ามมาประเทศไทยเข้าสู่กระบวนการคัดกรอง เมื่อวานนี้เจรตำรวจแห่งชาติ ในส่วนของพลตำรวจเอกธัชชัยปีตนีรบุตร บอกนะครับท่านผู้ชม เอาเป็นว่า
ไปเอาถ้วยข้าวถ้วยมา
ที่ ข้ามไปอยู่ทางฝั่งเมียวดีเนี่ย เข้าไปทำงานที่นั่น จริงอยู่
ไม่อยากอันไหนไม่
นอกจากแก๊ง call center scammer อาจจะมีงานอื่นคือโรงแรมร้านอาหารบ่อนการพนัน
อยากไม่อยากไม่อยาก ยายปากเลย
แต่คนที่ถูกหลอกลวงให้ข้ามไปจริงๆเนี่ยมีแค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์
น้ำน้ำน้ำได้ได้
เพราะฉะนั้น
ได้ได้ได้
ส่วนใหญ่แล้ว ส่วนใหญ่สมัครงาน
น่ะอืมอืม
สองร้อยหกสิบคนนี้คือตำรวจคัดกรอง
อืมหมา อืม
ที่สำคัญ
แม่เห็นป่าเลย
กลับมาเนี่ยท่านผู้ชม
เออเห็นป่า
มีเรือบิน
เปื่อยหมด
ประเทศฟิลิปปินส์ให้ข้อมูลไปทุกประเทศ
นะไปเรื่องแล้วเป็นพุงเลย
เขาบอกฟิลิปปินส์มีเยอะที่สุดเลยเมื่อวาน มีหนึ่งคนในนั้น
มันกินหมดเลย
เป็นผู้ต้องหาสวมรอยมาเป็นสวมรอยมาเป็นเหยื่อ
นะ อืมอืมอืม อืมเอ้ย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 ดูดู ดู
อ่ะท่านผู้ชม
ยูจี
เราต้องคัดกรอง
ยู
ดีๆลูก
ไม่ใช่ใครก็ตามมาถึง
แม่จ๋าแม่จ๋าดูให้หมดนะฮะ
ตอนนี้ผมรอดูทางฝั่งตะวันออก
หืม
แม่จ๋าดูให้หมดนะ
ที่มาบอกว่า
อืม
ประเด็นทางเมโลดีเนี่ยส่วนใหญ่
พอละนี่
จะเป็นต่างชาติ
อ่าไอ้จ๋า
แต่ทางที่หลอกคนไทยส่วนใหญ่จะอยู่
มัน พอแล้วนะจะได้ได้หัว
ตะวันออก ทางลาวกับกัมพูชา
เออเออกินด้วย
เจ็ดนาฬิกายี่สิบเก้านาทีครับ
หมดแล้วกินหมด พอแล้ว
ช้อนส้อมไม่เอามาเหรอ
นี่ครับ เอาอันนั้นอ่ะไม่ใช่ของไม่ใช่ของ
จะเอาช้อนส้มทอง
ของใครยังไม่เห็นใคร
ช้อนส้มทองไหนอ้าวไม่ว่า
ของ
มันบอยว่าอ่ะอืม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 
ของผม ผมต้องทำอยู่
อื
มา
ม
อืม
แล้วแต่ มานั่งกินด้วยได้
อื มผมผมผม ผมผมผม
เดี๋ยวแป๊บนึงพี่แม่เอาให้เองเดี๋ยว
มีช้อนสีนะลูกวางของเจ้าที่
ที ทีของครับยัง
มันเผ็ด
ช้อนน้อง ไม่เผ็ด
ร้อนแม่
ถอยหลัง
แม่เอานี่แม่เขาช้อนยาวเนี่ย
ถอยหลังหน่อยที่ถอยหลัง ไม่เอาช้อนลูกเนี่ยอันนี้อ่ะ ช้อนลูกตักง่าย
มันร้อน
อ่ะถอยหลังดีๆโมเธอไปโน้นให้น้องนั่ง
มันร้อนแม่มันร้อน มันร้อนมันร้อนมันร้อน
อันนี้อะไรไป
ต้องออกไปเหรอแม่
ครับ
ขนาดด้านหลังหนูก็ผมจับไป ผมเรื่องของผมมันอยู่
ไปด้วยจัง
นี่อันนี้ซอสส้มของพี่ อันนี้ซอสของพี่อันนี้ซอสส้มของ
มันไปไหม
น้องข้าวมาให้ดู อืมครับ น้อย
เอาหัวใจมา
ติดเหาอีกแล้วมั้ง
เอาเอา
แป๊บนึงนะ
เอาอืมอืม
เอออ่า เออซอสส้มเลย
มา ลวงแขนดิ มาเอาหัวใจดึงแขนดิ
แม่
เอาหัวใจดึงแขนดิมาเอาหัวใจดึงแขนดิ
กินนาทีกินข้าวครับลูก
หัวใจดึงแขนเว้ยเอาหัว
นะ
ได้แล้วนี่
ดูยากลุง ดูยากก่อน ถือ
กินเอาเยอะไหมลูก
พอได้ไหม
น้อยไป
พอนะ พอแล้ว
พอแล้วค่ะ
อืม
ดัดจ้าดัดจ้าดัดจ้า
ไม่โดนน้ำนะมันก็เลยไม่ค่อยงอก
ไม่ใช่แล้ว
วันพีกินข้าวลูก พีมากินมาม่าเร็ว
ไปกับจ่ายลูกไปลูก
มามา
อิ่มแล้วแม่มันร้อน
มาแม่ป้อนมา
แม่มันร้อนแม่
มาแม่ป้อนเนี่ย
มันร้อน
ไม่ร้อนหรอก
แม่มันร้อนอะไรแบบ
มันอุ่น
มันเท้าแบบ
อุ่นอุ่น
มันคืออะไรมันไม่รู้ป่ามันคืออะไรแม่ตก
ไหน
เนี่ย
เม็ดแมงเท้าเดี๋ยวแม่ออกให้อากินข้าวก่อน
เท้า
กินมา
วันนี้กทมเป็นสีส้มนะครับคุณผู้ชม ค่า พี เอ็ม สองจุดห้า เกินมาตรฐานมาตั้งแต่ตีห้าแล้ว
ใช่ตีห้านี่คือ พี เอ็ม สี่สิบเอ็ดนะคะ
สี่สิบสี่แล้วก็ห้าสิบ
แม่
ใช่ค่ะ ล่าสุด ห้าสิบค่ะ
แม่กู
อ่าก็ดูดีขึ้นกว่าเมื่อวานนิดหน่อย
แม่เขา
ค่ะ
แม่เอาของดูหน่อย
เพราะเมื่อวานแดงอย่างเดียว
อืมเดี๋ยวสิกินมาม่าก่อน
ดูนะบ้างอากาศกทม
อืม
ส่วนศรีราชา
เอาก่อน
ได้ไหม
เป็นยังไง ตอนเจ็ดโมงที่
ก็ได้อยู่
อืม
ผ่านมา
แดงทั้งหมดค่ะ
ก็จะเป็นในภูมิภาค
มีมีผีมีไหม
ตอนบนกับปริมณฑลใช่ไหม
ไม่มี
ไม่มีแล้วเอาขึ้นหมดแล้ว
ศรีราชามีทางเหนือแม่เมาะลำปางนะคะ
อืม
แล้วก็จะมีทางตะวันออกคือชลบุรีศรีราชาอย่างนี้เป็นต้น นี่คือสิบอันดับประเทศไทย ทางอีสานไม่มีแล้ว
มาจ้าเอาของเขาเลย
โคราช ไฟป่าหรือไฟเขา
มันร้อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เสียหายไปแล้วกว่าสองร้อยไร่เนี่ย นี่เป็นภาพเมื่อคืนที่ผ่านมาหนึ่งทุ่ม
ต้องระดมกำลังเดินเท้ากันเข้าไปนะคะดับไฟป่าบริเวณสันเขาคอกช้างฝั่งด้านทิศตะวันออกเขตรอยต่อตำบลคอนบุรี
อืม
ร้อน
ใต้
อืม
แม่มา
กับตำบลจระเข้หินนะคะ
เป่าหนูอ่ะ
ไฟเนี่ยไหม้อย่างรุนแรงเชื้อเพลิงก็คือเศษใบไม้ใบหญ้าเนี่ยแหละค่ะ
เจ้าหน้าที่สามารถควบคุมไฟให้อยู่ในวงจำกัดประมาณสักสามชั่วโมงกว่า แต่ต้องเฝ้าระวังต่อเนื่อง
เดี๋ยวก่อนเนี่ยกินให้เสร็จก่อนลูก
อ่ะท่านผู้ชม แจ้งอากาศสักหน่อยไหม มวลอากาศเย็น กำลังอ่อน ปกคลุมภาคอีสาน และทะเลจีนใต้ ทำให้ประเทศไทยตอนบนมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า
เดี๋ยวยืนเฉยๆลูกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวแม่เอาออกให้
มีอากาศร้อนในตอนกลางวันค่ะ
เรียกว่าหนาวหนาวร้อนร้อนนั่นเอง
ค่ะ
ท่านผู้ชมเช้าหนาวหรือเย็นเย็น
ค่ะ
พอกลางวันร้อน และเราว่ากันต่อ ต้องเป็นการเมืองแล้วเมื่อวานนี้
โอ๊ย
อย่างที่ทราบวาระสำคัญ
ยืนเฉยๆก่อนเดี๋ยวแม่เอาออกให้
ตั้งแต่เช้าเนี่ยก็ปรากฏว่าดูสัญญาณแล้วหลังจากภูมิใจไทยใช่ไหม
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ค่ะ
พรรคการเมืองสีน้ำเงิน
อะไร อะไร
ได้ประกาศมติ ไม่ขอเข้าร่วม
อืม
รถ
พิจารณาด้วยเลย คือไม่ร่วมสังฆกรรมนั่นเองจะมาเซ็นชื่อเข้าประชุมพอถึงวาระจะไม่อยู่
อืม
เหมือนว่า
ขณะที่พรรคเพื่อไทยก็ต้อง
อร่อยไหม
อะไร
แก้เกมเพราะ
แม่
ยืนยันว่าจะ
แม่
หมดแล้ว
ผลักดัน
กิน
มี
ร่างแก้ไข
แม่กิน
ไม่เห็นมีนะ
มาตราสองห้าหก
ในหม้อหมด
วะ
โดยเพิ่มบทบัญญัติมติสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญหรือสสร
แม่อะไรแม่
หมดแล้ว
ท่านผู้ชม เช้าเมื่อวานนี้ได้
รู้นอกเหรอ
ฮะ
ทราบจากคุณสุทิน
แม่ผมเช้า
อืม
คลังแสง
ไม่รู้เลย
ว่า พยายามประสานทั้งคืน โดยเฉพาะกับบรรดาสว ท่านผู้ชม เพื่อจะหาหลักประกันว่า เนื่องจากรัฐธรรมนูญเนี่ย นอกจากจะต้อง
แม่รองเท้าเลย
มีมติเกินกึ่งหนึ่งของสอง
อืม
ทำไมมันลายอ่ะ
สภารวมกัน คือสสกับสวร่วมกันต้องเกินกึ่งหนึ่งแล้ว
บอกว่าเดี๋ยว
ยังจะต้องมีเสียงสวอย่างน้อย
อืม
หนึ่งในสามก็คือหกสิบเจ็ดเสียงค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้น ว่ามาแล้วไม่ถึง
ค่ะ
ไม่ได้ มีความเป็นไปได้ว่าจะต้องพิจารณา เข้าใจว่าสวจะอ้างคล้ายๆกับภูมิใจไทยเรื่องอะไรจะไปเสี่ยง
อืม
ไม่เสี่ยง
คำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญเมื่อปีหกสี่
เดี๋ยวขัดรัฐธรรมนูญ
เดี๋ยวทำหน้าที่ขัดรัฐธรรมนูญจะถูกฟ้องถูกร้อง
ค่ะ
คุณสุทินเขาหลังเห็นชัดแล้วว่า
อิ่มแล้วครับแม่
อืม
พรรคเพื่อไทย
เช้าอยู่บอก
คงจะต้องหาทางเมื่อไม่สามารถดึงให้สวมาลงคะแนน
ไหนมาดูเอาเท้าไหมแม่ดู
แล้วกลายเป็นว่าจะตรงกันข้าม
ข้างนี้เหรอ
คงต้องหาทางที่จะให้ส่งศาลรัฐธรรมนูญก่อนเป็นทางออก
ถัง
จริงๆเห็นเขาหลังตั้งแต่นี้ละ แล้วพอถึงเวลา
แม่ดูรองเท้าเนี่ย
อาขอขออภัย การประชุมก็เกิดขึ้น
รองเท้านู้น
พรรคภูมิใจไทยพูดในนามพรรคนะคะบอกว่าวาระที่กำลังจะพิจารณาอยู่นี้เข้าข่ายขัดคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญดังนั้นพรรคภูมิใจไทยจึง
แบบ
อืม
ขอ
มี
เอา
อนุญาตไม่
อะไร
เท้ามา
ร่วมพิจารณา
เนี่ย
ไม่มีอะไร
แล้วก็เดินออกไปในเสื้อสีน้ำเงินกัน
มันเม็ดน่ะ
อืม
ทั้งพรรคเลยถูกไหมน้องไบร์ท
ใช่ค่ะ
ไม่เอาออกเลย
ชนกชิดชอบนะครับสมาชิกรัฐสภาจังหวัดบุรีรัมย์พรรคภูมิใจไทย
เม็ด เข้าอยู่เลยรองเท้าเลย
ในฐานะเลขาธิการพรรคแล้วก็ในนามของตัวแทน ของสมาชิกรัฐสภาในสังกัดพรรคภูมิใจไทยทั้งหมด เรามีความคิดเห็นว่า วาระที่จะพิจารณาหลังจากนี้นั้น เข้าขั้นที่จะผิดและขัดกับคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญจึงขออนุญาตไม่เข้าร่วมพิจารณานะครับ ขอบคุณครับท่านประธานครับ
นะครับ เรื่องที่ปัญหา
มีนี่เหมือนกัน
เดี๋ยวมาว่ามา
เปรมศักดิ์ติธุระกับคณะหมอเปรมศักดิ์สวสีขาวที่เขาเรียกตัวเองว่าอย่างนั้น ได้เสนอญัตติด่วน เข้ามาตั้งแต่เช้า โดยระบุนะครับท่านผู้ชม เป็นญัตติด่วนขอให้รัฐสภา
ส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย
แม่มันล้างเด็ดเช้าแล้วเนี่ยแม่
ก็ประเด็นเรื่อง
แม่จะ
อืม
วินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญปีหกสี่นั่นแหละ
มันล้างแต่เช้าแล้วเนี่ย
ท่านผู้ชม
มันล้างแต่เช้าอ่ะ
โดยที่คุณหมอเปรมศักดิ์เสนอ
มันล้างแต่เช้าไหม มัน เออ
เข้าชื่อยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญญัตติด่วน
ล้างแต่เช้าไหม
แล้วต้องแจ้งล่วงหน้าก่อนวันประชุมหนึ่ง
มัน
ช่วงนั้นก็เลยต้องพักการประชุมไปนะครับท่านผู้ชม
เล่น
ให้วิปแต่ละฝ่ายเนี่ยไปหารือกันพักประมาณสิบห้านาทีค่ะ
เล่นแต่เช้ามาจานเก็บเลย
สั่งพักการประชุม
ไม่เก็บ ต้องมาพูดเลย
และคุณหมอเปรมศักดิ์ก็ยืนยันว่าทำถูกต้องตามระเบียบแน่นอน
ไปขึ้นรถ
สมาชิกรัฐสภา ได้เสนอญัตติ เรื่องด่วนเพื่อให้ปัญหาเกี่ยวกับอำนาจและหน้าที่ของรัฐสภา ท่านประธานครับณัฐวุฒิครับ
หอบจานก้นจานถูให้หมด
ณัฐวุฒิพรรคประชาชน แน่นอนครับว่ากรณีการเข้าชื่อเพื่อยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญนั้นเนี่ยผมคิดว่า
ขึ้นคนเดียวไปเลย
ไม่สามารถที่จะเป็นญัตติ